สบายดี มื้อนี้เก็บผ้า เอ้ย เก็บเสื้อผ้า เก็บข้าวเก็บของ เตรียมเมือบ้าน เตรียมเมือลาวเด้อพี่น้อง อ้อย เก็บยังบ่แล้วพี่น้อง เก็บยังบ่แล้วขอนอนก่อน ของมันหลายอีหลีเนาะพี่น้อง วันเตรียมตัวสิจัด ตั้งใจว่าให้ได้สักสามกระสอบเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันของมันบ่ได้พับแล้วมันมันมันเต็งเต็งกันนะ มันเหมือนหลายเนาะ แต่ว่า <laughs> ของก็บ่ได้หลายปานใดเนาะพี่น้อง แบบว่าส่วนมากก็ของใช้เนาะ ของอัน <laughs> ของใช้แล้วก็เสื้อผ้าเนาะพี่น้อง มันจำเป็นเนาะ อยู่บ้านเรามันจำเป็นหมด เสื้อผงเสื้อผ้า ของใช้ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ยาสระผมจั่งซี้เนาะพี่น้อง เวลาหมดแล้วก็ไปซื้อก็แพงเนาะอยู่บ้านเรา เพราะว่าของนำเข้า เราอยู่อยู่พี้ก็จะถูกแหน่เนาะพี่น้องเอ้ย เวลาเมือบ้านแต่ละทีก็เมือละสี่ห้ากระสอบเนาะ เวลาคนกลางทางโอ้ย อยากสิโยนถิ้มกลางทางได้ว่าซั่น แต่ว่าเวลาเราไปฮอดบ้านแล้วอิหยังก็จำเป็นอิหยังก็จำเป็นหมดเด้อพี่น้อง แม้แต่การที่แบบว่าเราแบบเสื้อผ้าจั่งซี้หั้นนะ เวลาเราเห็นลูกหลานนะพี่น้อง ลูกหลานที่เขาบ่มีหั้นนะ เขาเห็นเนี่ยเขาก็แบบว่าดีใจเนาะพี่น้อง เวลาเราให้เสื้อผ้าเขาเนี่ย เขาก็มีความสุขไปนำ การที่แบบว่าเราให้เสื้อผ้าหรือว่าให้แบบว่าขนมเขาเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องแบบว่าของแพงๆเนาะพี่น้อง เอาเสื้อผ้าที่แบบว่าเจ้านายให้บ่แล้วก็แบ่งกับเขาเนี่ยเขาก็ดีใจเป็นของใหม่ของเขาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหวานเข้าใจนะว่าการที่บางคนเนี่ยบางคนนะบ่แม่นว่าทุกคนนะบางคนเขาก็มีหลายแล้วเนาะ แต่บางคนน่ะบ่มีพี่บ่บ่มีญาติพี่น้องไปกรุงเทพซี้หั้นนะพี่น้อง เวลาเขาเราให้เนี่ยหวานเคยให้แบบว่าเด็กที่แบบว่าบ่มีพี่น้องไปกรุงเทพเลย เขาดีใจเนาะพี่น้อง เขาดีใจหลายหลายได้เสื้อผ้างามๆใส่เนาะหวานก็แบ่งให้เขาแบบยกให้เขาหลายตัวเลยเพราะว่าเจ้านายให้หลายเนาะพี่น้องเสื้อผ้าน้องหวานก็ขนเอาเมือทีละสี่ห้ากระสอบเนาะพี่น้องเนาะ แบ่งปันกันเนาะ อาจจะบ่มีแบบบ่แม่นราคาแพงเนาะ แต่ว่าจิตใจแบบว่า ที่แบบว่าอยากแบ่งปันเนาะหวานก็แบบ <laughs> หวานก็ดีใจนะที่แบบว่าให้เขาแล้วเขามักเนาะพี่น้อง ให้แล้วเขาใส่เลย ให้แล้วเขาดีใจยิ้มจั่งซี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องท่าเบิ่งเนาะว่าหวานเวลาหวานให้ที่อ่าเด็กน้อยอยู่บ้านน่ะเขาสิดีใจปานใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหวานฮอดบ้านหวานจะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้หั้น จัดของพี่น้อง จัดของก็อย่างที่เห็นนี่ล่ะพี่น้อง พับผ้ามื้อนี้เที่ยงคืนสิแล้วอยู่บ่พี่น้องเออ ของหลายอีหลีสิเป็นลม หลายสี่ห้าตอนนี้แบบมันยังไม่ได้พับประมาณสี่สี่กระสอบเนาะพี่น้องวันตั้งใจว่าให้ได้แค่สามกระสอบพอเนาะพี่น้องเพราะสี่กระสอบในวันก็บ่ไหวนะมันเสียค่าขนส่งหลายเนาะบางอันเขาเอากระเป๋าละสองร้อยพุ่นแล้วพี่น้องมันนี่หั่นอันที่วันนอนทับอยู่นี่ค่ะประมาณกระเป๋าใบละสองร้อยพี่น้อง แต่ว่า หาก็ต้องเอาเมื่ออะไรเนาะเพราะว่าของเขาให้หาก็ดีใจแล้วของเขาให้อันนั้นเนาะ เอาเมื่อหมดพี่น้อง เอาเมื่อจนแม่บอกว่าบ่ต้องเอาเมื่อหลายเด้อลูกเอ้ยของหั่นเอาเมื่อแน่แบบ แต่บ่ต้องหลายบ่มีมงสินอนแล้วเฮือนก็น้อยๆเนาะพี่น้องของในหลายของหวานหลายกว่าหมู่เนาะพี่น้องอยู่บ้านมีสิบกว่ากระสอบแล้ว แต่ส่วนมากก็เสื้อผ้านั่นแหละเนาะพี่น้องเขาให้ก็เก็บไว้อยู่บ้านเฮายังก็จำเป็นหมดเด้อพี่น้อง แม้กระทั่งเสื้อผ้าจังซี่ค่ะเวลาเฮาอยู่บ้านเป็นของใหม่หมดแต่อยู่นี่อาจจะแบบเออบ่สำคัญดอกเสื้อผ้า อันที่เขาให้แต่จริงๆสำคัญนะพี่น้องสำคัญหลาย เฮาเฮา ใช่แล้วบางทีเฮายังเขาให้เนี่ยเราเอาเมื่อแล้วเฮาไปแบ่งกับ ให้คนอื่นเนี่ยเขาก็ดีใจนะพี่น้องเป็นของใหม่เนาะเพราะคนบ้านนอกเฮานี่แบบว่า ได้เสื้อผ้าจากนี่มันเป็นของใหม่หมดแล้วพี่น้อง วันขนาดวันก็ยังใส่เนาะแบบว่าใส่ตลอดเลยแหละเวลาเขาให้ในวันก็ใส่บ้างอันนี้ที่ใส่ได้แต่อันนี้ใส่บ่ได้ก็เอามือให้คนทางบ้านเนาะพี่น้องเนาะวันเก็บไว้ทุกตัวได้เวลาเขาให้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของลูกของลูกเพิ่นก็เก็บเอามือให้ลูกหวานนะให้ลูกให้หลานอยู่บ้านมันจำเป็นหมดแล้วพี่น้อง ก็ ขออนุญาตไปเก็บไปพับผ้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สิบ่มีแรงแล้วเนาะก็เลยไปอัพคลิป ขอกำลังใจจากแพบพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้จะเก็บเสื้อผ้าเมื่อบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยคิดฮอดลูก คิดฮอดแม่ เมื่อบ้านพี่น้องแล้วก็กลับมาสู่งานต่อเนาะว่าสิมามาเขาบอกว่ามาอาจจะยังบ่ได้เนาะแต่ว่าเมื่อได้อยู่เนาะพี่น้อง ก็เมื่อนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดแม่คิดฮอดลูกเนาะ ไปนานแล้วก็คิดฮอดเนาะคนเฮาเนาะอาจจะแบบว่ายังบ่พร้อมที่จะเมื่อบ่ หลายๆอย่างเนาะพี่น้องแต่ก็เมื่อเนาะ คิดฮอดเฮ็ดจั่งใดซะคนมันคิดฮอดอะเนาะ มีเงินหรือบ่มีเงินก็มีค่ารถก็เมื่อพี่น้อง อันนี้จิตใจหวานเด้อเนาะ เวลาได้คิดฮอดแล้วมันจั่งเป็นจั่งใดหั้นเห็นเห็นหน้าลูกกับหน้าแม่จั่งซี้หั้นเวลาได้กินข้าว อยู่กับเขาเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอขอบใจทุกทุกท่านที่ให้กำลังใจและเป็นกำลังใจให้หวานสาวลาวนะคะก็ขอให้เป็นกำลังใจให้หวานสาวลาวเด้อทุกคน ขอบคุณขอบใจหลายๆที่ติดตามหวานสาวลาวเนาะขออนุญาตไปเก็บ เสื้อผงเสื้อผ้าก่อนเนาะแบบว่าพับมาเรียนให้ดีๆเนาะเพราะว่าเวลาเดินทางค่ะมันจะได้แบบคันไหลกระสอบโพดมันก็ ใช่ค่ะคนส่งหลายคือว่าเนาะบ่ระยะห่างเนาะพี่น้องเนาะกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบาย